สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม มื้อนี้มาเจอกันอีกแล้วครับผมกับบ่าวโบครับ มื้อนี้ได้ก้อยกุ้งพี่น้อง ก้อยกุ้งตำมาจักหน่อยแล้วล่ะ มันบ่ค่อยเต้นครับผม ก้อยกุ้งฝอยใส่บักกอกนะครับผม มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกันครับมื้อนี้ กินข้าวพี่น้อง กินข้าวมื้อนี้ เบิ่งบักกอกสองหน่วย หอมบักกอกห่วยๆ เลยครับเนี่ย กุ้งนี่ตำจักหน่อยครับ มันค่อยบ่ปากปากนะ ผักแพวกับกุ้งเต้น เข้ากันคักครับเนี่ย หอมบักกอกห่วยๆ ครับ หอมห่วยๆ เลยพี่น้อง กุ้งฝอย กุ้งฝอยธรรมชาติครับผม สอนอยู่อ่าง ได้มาบ่หลายปานใดครับ ถ้วยน้อยนึง มาก้อยสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับเนี่ย ใส่แต่บักกอกเลยพี่น้อง บ่ได้ใส่บักนาวเลยครับ ส้มบักกอก มันหวานส้มๆ เนาะครับ ผักแพวก็หอมครับ น้อง เหลืออย่างเดียว ได้มาบ่หลายครับ ได้มาถ้วยน้อยหนึ่งแหละครับผม ได้มาก้อยสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับ คันได้มาหลายก็คือสิคักกว่านี้อยู่ครับ ผักหลายกว่ากุ้งมื้อนี้ <laughs> นี่แหละครับ มันยังแซ่บ ผักหลายๆ เนาะพี่น้อง ของแท้ กินกับก้อยกุ้ง ผักแพว หอม เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่ครับ แต่ที่อย่างเดียวได้มาหน่อย เป็นไงก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับผม มื้อนี้จบคลิปเร็วจักหน่อยครับผม ขอบคุณครับ